สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้บ่าวหน่องสิมาเว้าความฝันสู่ฟังครับผม ความฝันบ่าวหน่องเองครับ ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ส่วนตัวเลขสิมักหรือบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนครับ บ่าวหน่องฝันอีหยัง ฝันแรกครับ ฝันแรกของบ่าวหน่องเองเลย คืนแรก สุเทื่องวดว่าหันกว่าสิได้ฝัน มางวดนี้ ฝันแต่ต้นงวดเลยยังว่า ลองฟังไว้นะครับ ลองพิจารณาเบิ่ง มักบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจล่ะครับ เพราะว่าบ่าวหน่องมีหยังบ่าวหน่องก็อยากมาเว้าสู่ฟัง ตอนแรกว่าสิบ่ทันเว้าดอก ก็เลยว่าสิลองฝันเบิ่งอีกก่อนจักคืน ก็เลยว่า อ่ะ ถ้าฝันอีกก็เอามาเว้าอีก บ่าวหน่องคิดจั่งซั้นนะ เดี๋ยวคันฝันอีกบ่าวหน่องก็สิเอามาเว้าอีกครับผม บ่าวหน่องฝันเห็นพ่อแม่ครับ บ่าวหน่องฝันเห็นพ่อกับแม่ที่เสียไปแล้วนะ พ่อกับแม่ที่เสียไปแล้ว จั่งใดจั่งคิดฝัน จั่งใดจั่งฝันเห็น หรือว่าเพิ่นคิดฮอดเฮาบ่ บ่าวหน่องก็บ่ได้ฝันเห็นพ่อเห็นแม่มานี่ก็หลายหลายงวดแล้วเด้ หลายมื้อแล้ว หลายเดือนแล้ว ปกติน่ะจะฝันแต่เรื่องอื่น แต่ว่ามามื้อคืนครับ ฝันเห็นพ่อกับแม่ ฝันว่าเพิ่นนั่งอยู่บ้าน อยู่บ้านหลังเก่าที่บ่าวหน่องเคยอยู่ตั้งแต่น้อยนั่นล่ะ ในฝันนั่น บ่าวหน่องว่ามีอีหยังสักอย่าง อยากให้บ่าวหน่องกลับบ้าน เหมือนกับว่า อยากให้บ่าวหน่องกลับบ้าน ว่ากลับบ้านแน่ อันพ่อกับแม่ถ่าอยู่เฮือน บ่าวหน่องก็ว่า สิถ่าจั่งใด พ่อกับแม่เฮาก็เสียไปแล้ว บ่าวหน่องก็คิดเนาะ พ่อกับแม่เฮาก็เสียไปแล้ว กลับไปบ้านแน่ เพิ่นว่าจั่งซี้ พอผัดไปฮอดบ้าน เห็นพ่อกับแม่ใส่ชุดขาว นั่งอยู่บ้าน หน้าตานี่ยิ้มแย้มแจ่มใสเลยเด้ ยิ้มแย้มแจ่มใสคือคนปกติ คือคนปกตินี่ บ่าวหน่องก็ว่า ป้า เว้าหยังบ่ออก เว้าหยังบ่ออกเลย แบบดีใจแฮง ดีใจหลาย ดีใจหลายได้เห็นพ่อกับแม่ บ่าวหน่องก็เลยแล่นเข้าไปกอดเพิ่น แล่นเข้าไปกอดเพิ่น ทั้งกอดทั้งไห้ ดีใจหลาย คิดฮอดเพิ่นน่ะนะ ขนาดตื่นขึ้นมาแล้ว น้ำตาก็ยังคลอเบ้าอยู่ มันบอกบ่ถืกเนาะครับเนาะ นอกจากสิว่า <laughs> จั่งใด คนที่มีความรู้สึกแบบบ่าวหน่องจั่งสิฮู้ คันคนบ่มีความรู้สึกแบบบ่าวหน่อง เว้าไปจั่งใดเพิ่นก็บ่ฮู้ดอก แม่นบ่ครับ เพราะว่าพ่อแม่เพิ่นก็เสียไปนานแล้ว แต่ว่าเพิ่นก็ยังฝันเห็นเพิ่น ก็แสดงว่า บ่าวหน่องคิดว่าเพิ่นอาจจะห่วงเฮาในเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้ บ่าวหน่องคิดเด้ อันนี้คือบ่าวหน่องคิดของบ่าวหน่องเอง เพิ่นอาจสิเป็นห่วงเฮาหรือจั่งใด บ่าวหน่องก็เลยว่า เข้าไปกอดเพิ่น เข้าไปกอดเพิ่น ทั้งกอดทั้งไห้นั่นล่ะ ดีใจหลาย บัดนี้แม่กับพ่อเพิ่นก็เลยลูบหัว เพราะว่าพ่อกับแม่นั่งอยู่ด้านข้างซ้ายขวา บ่าวหน่องก็อยู่ตรงกลางเนาะ บ่าวหน่องก็โอบกอดเพิ่นทั้งสองคน ก็ทั้งฮ้องทั้งไห้ ดีใจหลาย เพิ่นก็ลูบหัวว่าเป็นจั่งใดลูกเอ้ย สบายดีเนาะ บ่าวหน่องก็เลยว่าสบายดี บ่ต้องเป็นห่วงดอกแม่ บ่ต้องเป็นห่วงดอกพ่อ เดี๋ยวเอื้อยอ้ายก็สิเบิ่งกันอยู่นี่ล่ะ ว่าซั่น บ่ถิ่มกันไปไสดอก ว่าซั่น เพิ่นก็เลยลูบหัวบ่าวหน่อง เพิ่นว่าก็ดีแล้วล่ะ เพิ่นว่าเบิ่งแยงกัน เพิ่นว่าจั่งซี้ ก็ยังน้ำตาก็ยังไหลอยู่ มันดีใจนำแน่ล่ะ ก็มันก็คิดฮอดเพิ่นนั่นล่ะครับ คิดฮอดเพิ่น บ่าวหน่องก็เลยว่า พ่อกับแม่สบายดีน้อ บ่าวหน่องก็ถาม เพิ่นว่าก็สบายดี แม่ก็บ่ได้ไปไสดอก เพิ่นว่า แม่ก็ถ่าเบิ่งหมู่เจ้าอยู่นี่ล่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ พ่อกับแม่ก็ถ่าเบิ่งหมู่เจ้าอยู่นี่ล่ะ บ่ได้ไปไสดอก เพิ่นว่า อ้ายเจ้าก็อยู่ ผู้ใดก็อยู่ อยู่หมดซุคน ถ่าแนมหมู่เจ้าอยู่นี่ล่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้ บ่าวหน่องก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น บ่าวหน่องก็เลยมานั่งคิด เอ๊ะ เพิ่นเว้าแบบนี้ มันหมายความว่าจั่งใด หรือเพิ่นสิมาบอกเลขเฮาบ่ คิดไปเด้ <laughs> คิดว่าเพิ่นสิมาบอกเลขพุ้นเด้ยะนี่ คิดไปคิดมา ก็เลยว่า อ่ะ จักสิแปลเลขเป็นหยัง พ่อกับแม่เนาะ พ่อกับแม่ก็จักสิแปลเลขเป็นหยัง ผู้ใดแปลความฝันเก่งก็เข้ามาแปลให้บ่าวหน่องนำแหน่ แต่ว่าที่บ่าวหน่องสิเอาตัวเลขมาฝากมื้อนี้ ก็บ่มีหยัง ก็มีอายุพ่อกับแม่ อายุสุดท้ายพ่อกับแม่ กับเลขที่บ้านหลังเก่าที่บ่าวหน่องเคยอยู่เนาะครับเนาะ เลขที่บ้านหลังเก่า บ้านเลขที่ 163 163 แล้วก็อายุสุดท้ายของพ่อ 84 ปี อายุสุดท้ายของแม่ 66 ปี ก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ ลองเบิ่ง ลองพิจารณาเบิ่ง งวดวันที่ 1 ตุลา 66 ครับผม อายุบ่าวหน่องก็ 34 11 ตุลานี่ก็ 44 เต็ม ก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ ลองเบิ่ง ลองพิจารณาเบิ่ง ฝันเห็นพ่อเห็นแม่ครับ นั่งอยู่บ้านหลังเก่า ตอนนี้ก่อนสิมานั่งเว้าคลิปนี่ก็เลยว่า สิเอาจั่งใดดี คันเฮาเว้าไปนำ น้ำตาไหลไปนำนี่ มันสิเป็นจั่งใดจั่งซี้นะ ก็คิด คิด คิดไปนะ คนเฮาเนาะ คนเฮาก็คิด คิดไป ก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ ลองพิจารณาเบิ่ง งวดวันที่ 1 ตุลา จักฝันสิแม่นหรือบ่แม่น จักฝันสิถืกหรือบ่ถืก จักฝันสิเข้าหรือบ่เข้า บ่าวหน่องก็บอกบ่ได้คือกัน แต่ว่าบ่าวหน่องฝัน บ่าวหน่องก็เลยเอามาเว้าสู่ฟัง ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงเนาะครับเนาะ ลองเบิ่งนะครับเด้อ บ้านเลขที่บ่าวหน่อง 163 แตกสองตัวออกนำ 16 63 31 แตกออกนำ อายุสุดท้ายของพ่อ 84 ปี อายุสุดท้ายของแม่ 66 ปี อายุบ่าวหน่อง 34 เข้า 35 จั่งใดก็ลองเบิ่ง เพื่อหมานไปนำกัน บ่าวหน่องก็สิซื้อคือกันล่ะ ซื้อเลข บ่าวหน่องสิซื้อไว้ สิซื้อตั้งแต่ลาวพี้ล่ะ สิซื้อมันซุงวดพี้ล่ะ เลขลาว <laughs> เพื่อมันเข้าเลขฝันเนาะ อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เด้ แม่นบ่ ลองเบิ่งเนาะ ลองเบิ่ง บ้านเลขที่ 163 อายุพ่อ 84 อายุแม่ 66 อายุบ่าวหน่อง 43 ย่าง 44 งวดนี้เฮาก็มารับโชคไปนำกันคือเก่า คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปหาตัวเลขมาให้ แล้วบ่าวหน่องสิไปนั่งคุยเรื่องตัวเลขกับเพิ่นเลย เพราะว่าสิขอเพิ่นลงคลิปจักหน่อย อาจารย์ผู้เพิ่นสิให้เลขมานี่ล่ะ บ่าวหน่องสิขอเพิ่นว่าให้เว้าคลิปให้แหน่ คันผู้ใดย้านเอามาเว้าหลายแล้วคนสิบ่เชื่อ เดี๋ยวคนสิบ่อยากฟัง เอาให้เพิ่นเว้าให้นำ เขียนให้ชัดๆ ฮู้กันไปเลย เอาจั่งซั้นดีกว่าเนาะครับเนาะ แบบเปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผนในการทำคลิป เปลี่ยนแผนในการหาตัวเลข ให้เจ้าโตเพิ่นมาเว้าให้ฟังนำ ให้เจ้าโตเพิ่นเขียนให้เบิ่งนำ แล้วก็บ่าวหน่องก็เว้าสู่ฟังนำ เว้าฝันนำเนาะครับเนาะ แล้วก็จุดธูปไปนำ จั่งใดงวดนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดี คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา บ่าวหน่องก็รอพี่สาวทางไกลนำตอนนี้ รอพี่สาวทางไกล เพิ่นมีอันบุญมาฝากอยู่ แต่ว่าสิเป็นอีหยัง เดี๋ยวคอยติดตามครับ บางคนก็อาจจะฮู้แล้ว บางคนอาจจะยังบ่ทันฮู้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา มีเงินใช้จ่ายบ่ขาดมือ เฮ็ดหยังก็ให้ประสบความสำเร็จ ชีวิตครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้ถูกหวยทุกๆงวดครับผม สวัสดีครับ